ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมษทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ภายในช่วงของเดือนเมษายนนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ถือว่าดวงดาวต่างๆนั้นก็มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษภายในช่วงของเดือนเมษายนนี้การงานของท่านจะราบรื่นดีและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกด้วยงานเก่าๆที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้วทำแล้วก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่าน ชาวราศีเมษทุกท่านในช่วงของเดือนเมษายนนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้กำลังใจท่าน บางท่านนั้นอาจจะต้องออกเดินทางนอกพื้นที่หรือว่าไปทำงานต่างจังหวัดก็ถือว่างานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีเป็นงานที่ราบรื่นบางคนนั้นอยู่กับที่ทำงานเป็นประจำอยู่ ฉะนั้นท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีผลดีจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นจะมีเจ้านายคอยอุปถัมภ์ค้ำชูและมีคนคอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนท่านชาวราศีเมษในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนเมษายนนี้รับรองว่าดวงของท่านนั้นจะไปได้ดีจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีเมษถึงจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่ไม่น้อย ในช่วงของเดือนเมษายนท่านจะมีรายจ่ายหลายอย่างในเรื่องของครอบครัวหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวอันนี้ท่านก็จะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำมาหากินหรืออุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆท่านอาจจะต้องลงทุนซื้อหรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนใหม่สิ่งไหนที่ไม่ดีชาวราศีเมษก็จะเปลี่ยนเอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนเมษาถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างไม่ว่าท่านจะรับจ้างอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จจะมีคนให้ ใช้บริการท่านอยู่มากมายในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านคิดว่าจะไม่ดีแต่ดวงของท่านกลับดีท่านอาจจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็เป็นไปได้ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน งานที่ท่านทำก็จะมีเจ้านายคอยให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้บางท่านนั้นมีการท้อแท้เบื่อเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเพราะว่ามีงานหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆแต่ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษท่านก็จะมีความมนะมีความพยายามทำอะไรก็จะทำให้ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในเรื่องของการเงินจึงมีไม่ขาดสาย มีมาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาราศีของแต่ละคนนั้นไม่มีใครมาแข่งกันได้เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนเมษายนดวงของท่านจะดีมั่งมีเงินทองบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวหรือไม่ทันรู้ตัวมาก่อนอาจจะรวยโดยโดยที่เรียกว่าปุ๊บปั๊บกระทันหันหรือท่านอาจจะได้เลขที่ดีๆมาจากความมืดอันนี้ก็เราก็ไม่แน่ใจท่านอาจจะได้เลขมาและก็จะทำให้ตัวท่านนั้นร่ำรวยได้มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้น ท่านทำอะไรอยู่ก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำให้ดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีเมษนั้นถือว่าในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะอยู่ในจุดยืนที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้เรามาดูในด้านของสุขภาพและพรานามัยกันก่อนว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายน ในช่วงของปลายปลายเดือนนี้ดวงของท่านนั้นจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออาจจะ เป็นโรคที่เรียกว่าโรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นในช่วงนี้จึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นต้องไปพบแพทย์หรือว่าไปพบหมอกันบ่อยครั้ง ในเรื่องของสุขภาพนั้นบางคนก็เป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับปวดแข้งปวดขาหรือว่าเป็นความดันไขมันเบาหวานสุดแท้แต่แต่ละคนนั่นย่อมจะมีการเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหากว่าท่านใด ที่มีสูงอายุหรือว่าเป็นผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการเดินการเหินหรือการจะไปเหนือไปใต้จะไปทางไหนอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้ ในช่วงของเดือนนี้ ชาวราศีเมษนั้นถ้าหากว่าท่านจะทำอะไร ในช่วงนี้ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยเพราะในเรื่องของการงานนั้นถือว่าดวงของท่านเปิดแล้วท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีโชคมีลาภอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านเป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดงท่านก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีงานและก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของคนนั้นก็จะมาติดต่อกันอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างรับเหมา ต่างๆในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดอยู่บ้างบางครั้งบางคราวนั้นอาจจะเงินทองจะไม่ค่อยดีเท่าไรไม่เหมือนก่อนหรือไม่เหมือนในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ผิดกับในช่วงนี้ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านอย่างมากมายการงานก็ถือว่าเจริญดีมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองท่านหยิบจับทำอะไรแล้วก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านเงินทองก็อีกเช่นเดียวกันจะมีคนเอามาให้ท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไว้ในช่วงของวันนี้เขาก็จะเอาเงินก้อนนั้นมาให้ท่าน ท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีโชคดีกันทุกคนในช่วงนี้จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นจึงทำให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษมีแต่ความสุขความเจริญแต่ก็ขอเตือนให้ท่านได้รับรู้ไว้ว่าในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงของปลายปลายเดือน นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบสี่เป็นต้นไปจะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีเมษอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมษนั้นต้องระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นไม่ดีกับตัวเราในเรื่องของการคบคนหรือท่านทำงานรวมกันอันนี้ท่านระวังไว้ จะเป็นการดีเขาอาจจะคอยสอดแนมหรืออาจจะคอยอิจฉาเรา ว่าเราทำงานได้เหนือเขาหรือว่าทำงานดีกว่าเขาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีในช่วงนี้จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เพิ่งเจอเจอกันอาจจะมีการแจกของฝงของฝันหรือให้รางวัลอะไรกันในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่คบกันใหม่ๆจงโชคดีสำหรับในเรื่องของความรักความใคร่ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถ้าว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือน เมษายนนี้จะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานก็ถือว่าดีการเงินก็จะมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของปลายเดือนอาจจะมีการทำงานกระทบกระทั่งหรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่นในท่านระวังไว้บ้างในช่วงของปลายเดือนแต่ในช่วงของต้นต้นเดือนหรือกลางกลางเดือนนี้ชาวราศีเมษนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้บางท่านนั้นจะร่ำรวยเงินทองอีกมากมายหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีมีผลสำเร็จเกิดขึ้นดังนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของวันที่สิบสี่นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีพลังอีกมากมายในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็ย่อมเกิดผลดีกับตัวของท่านเพราะว่าชาวราศีเมษนั้นได้มี ได้มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีเมษจึงทำให้ตัวของเรานั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด หยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจ รวมถึงในด้านของเจ้านายอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้เดือนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้น ที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคน ไม่ว่าท่านจะ ทำอะไรก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี